กินเที่ยวง่ายๆสไตล์ปูธนนท์
ให้ความรักของลูกสมหวัง ชีวิตผ่านมาเคยพัง กลับมามีศักดิ์มีสี วันเดือนเลื่อนไป งานเงินไหลมาทั้งปี ร่ำรวยขั้นเป็นเศรษฐีขอบารมีหลวงพ่อขอ พร
และแล้วเราก็มาถึงครัวน้ำตก มวกเหล็ก
วันนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ
สระบุรี
ร้านครัวน้ำตก
ครัวน้ำตก ครับผม
อำเภอมวกเหล็กสระบุรี
มีรถจอดเยอะมาก ถ้าทางร้านนี้น่าจะเป็นร้านที่ขึ้นชื่อและมีความอร่อยสังเกตจาก รถที่เข้ามาจอด วันนี้
วันนี้เรามาก็ 7 โมงกว่าๆพอดี
รถเยอะมาก เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปในร้าน ลองไปดูว่า
พ่อช่วยด้วยกราบหลวงพ่อกวยช่วยที
รสชาติอาหารเนี่ย จะสมกับที่คนมาเยอะไหม
ย่ำแย่โดนเขาย่ำย
มีป้ายหน้าร้านเลีย
ลูกนี้จากที่มัวมอง
ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้าสู่สถานที่เลยแบบเลี้ยงเข้าไป
มุ่งมาชัยนาท
นี่นะครับครัวน้ำตก
เพราะขาดทรัพย์สินเงินทอง
ที่วันนี้ปูธนนท์จากแนะนำมาที่นี่
ความจนเข้ามาจับจอง เลยลองมาตามเล่าลือ
เข้ามาดูบรรยากาศภายในร้านกันนะครับ
โคสิตารามช่างแสนงดงามเข้มขลัง
โอ้ที่นี่ก็จะมี ไวน์จำหน่าย
สรรบุรีโด่งดัง
ไวน์ผลไม้จำหน่าย
ด้วยพลังศรัทธาเชื่อถือ
สวยงามอ่ะติดน้ำตกเลย ดูสินะมันสวยเลยอ่ะ
ขอพรให้ช่วย พ่อกวยพ่อช่วยยื้อ เงินทองเข้ามาล้นมือ ทิ้งความจนหม่นหมองเสียที
น้ำตกสวยงามมากนะครับบรรยากาศดี
ให้ ความรักของลูกสมหวัง
วิว
ชีวิตผ่านมาเคยพัง กลับมามีศักดิ์มีส
ตรงนี้ก็ได้
ี
ตรงนี้ก็ได้ไหม
วันเดือนเลื่อนไป งานเงินไหลมาทั้งปี
วันนี้เราสั่งผัดฉ่าไส้กรอกปลา
ร่ำรวยขั้นเป็นเศรษฐ
ต้มยำรวมมิตร
ีขอบารมี
แล้วก็น้ำพริกปูหล่นด้วยนะคะ
หลวงพ่อขอ
ระหว่างรออาหาร พี่ปูธนนท์ก็ขอฝากผลงานเพลง ซิงเกิลที่ 1 คาถาหลวงพ่อกวย
ทวีจินดามณ
ซิงเกิลที่ 2 วอนพ่อกวยช่วยลูก
ี คาถาหลวงพ่อ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์
ชีวิตลูกได้ไปต่อ
กดแชร์ YouTube ช่องปูธนนท์ด้วยนะคะ
สมหวังดังสโมสร
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอให้ลูกรวย
เรามาชมบรรยากาศของน้ำตกกันเลยนะคะ
พ่อป่วย ให้สมพร สวดมนต์ทุกคืนก่อนนอน กราบพ่อขอทำความ
นี่ก็จะเป็น signature ของทางร้านนะครับ
ระวังร้อนระวังร้อน
เป็น
สุปฏิปันโน
ไส้กรอกปลาผัดฉ่า
ภควโต
แล้วก็
สาวกสังโฆ
อันนี้จะเป็นน้ำพริกปูหลน
สังฆังนะมามิ
ครับผม
อิติสุคโต
เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันคนมาเสิร์ฟก็เทซะหลับเราไม่ทันตั้งกล้อง
ชุตินทโร นะโมพุทธายะ
ก็เซอร์ไพรส์ไง
นะสิวังพรมา
เซอร์ไพรส์อะไรเข้าเต็มหน้าเลย
มะอะ
จาม แต่ว่ากลิ่นหอมนะ
แต่อาหารยังมาไม่ครบนะครับยังขาดอยู่ ขาดต้มยำ
ต้มยำรวมมิตร
รวมมิตร
ค่อนข้างจะเน้นเผ็ดหน่อยนะวันนี้เราจะมาชิมอะไรก่อนดีคะตอนนี้
เดี๋ยวนี้เราจะมาชิมอาหาร เมนูแนะนำ signature ของร้านนะครับ
อันนี้คือไส้กรอกปลา
ปลา
ความ
ผัด
ผัดฉ่า
รักของลูกสมหวัง
นะดูจะผัดเผ็ดร้อนแรงดีนะครับ
ดูซิว่าไส้กรอกปลาจะเป็นยังไง ที่หลัง
ทั้งเม็ดพริกไทย
เมื่อกี้หลังจากที่แบบว่า
แล้วก็
ควันเต็มหน้าไปแล้ว
ขิง เป็นขิงแก่ด้วย
วันเดือนเลื่อนไป
ซิว่าผัดฉ่าเขาจะรสชาติจัดจ้านไหม
ขิงจะชื่นฉุน
ไหลมาทั้งปี ร่ำรวย
มันจะอร่อยสมคำล่ำลือไหม
ขอบารมี
พริกไทยอ่อน
พ่อขอ พร สิทธิทวีจินดามณี
อืม
คาถาหลวงพ่อ ชีวิตลูกได้ไปต่อ
อร่อย
สมหวัง
อร่อยจริง
สโมสร
ฮอทดอกปลา
อร่อยมาก
ไส้กรอกปลา
ให้ลูกรวย
อือฮึ
พ่อกลวยช่วยให้สมพร
แต่ราคาจะไม่รู้อยู่ที่เท่าไหร่เพราะไม่มีราคาบอกแต่อร่อย
ใช่ไม่มีหรอก
กราบพ่อขอ
สมเป็นเมนูแนะนำเลย
แม่จู่ๆ ไอ้นี่หายไป
ไส้กรอกเขาก็นิ่มไส้กรอกปลาเขานิ่มมาก
นี่จะเป็นน้ำพริกปูหลน
ปู เราจะลองชิมปูหลนของที่นี่นะครับเป็นเหมือนที่อื่น แกงถั่วพู ผมเป็นคนชอบทานผัก ขมิ้น
อะไรขมิ้น
รั้วมันฝรั่ง
ได้ไหม
อืม
ได้ใช่ไหม
อร่อยมาก
เดี๋ยวหน้าตาปูหลน
เข้าใจแล้วถึงว่าทำไมคนเยอะเข้าใจแล้ว ใครผ่านมาขอบอกเลยแต่อาหารจะแอบมีราคานิดนึง
ก็ไม่ผิดหวังหรอก แต่ก็ถ้าอาหารรสชาติอร่อยก็โอเคอะนะ
อือฮึ
เดี๋ยวเรารออีกอย่างหนึ่งคือต้มยำรวมมิตรนะคะ จะดูว่าต้มยำน้ำต้มยำเขาจะ เด็ดแค่ไหน
แล้วนะครับต้มยำรวมมิตรทะเลโอ้โหกุ้งสดใสๆเด้งๆเลยนะครับ
ต้มยำร้อนๆ โอ้ย
น่าทานมาก
ลวกกุ้งน่ากิน
ปลาหมึก
อุ้ยแต่เขาให้เยอะอยู่นะพี่ปู
เยอะมากเลย
300 ก็
โอ้เนื้อปลาดูขาวจั๊วเลยปลากระพง
อุ้ยปลากระพงใช่ไหม
ความจน
เดี๋ยวเราจะลองมาชิมกุ้งดูดีกว่า
อ่ะ
ชิมกุ้ง รสชาติจะเป็นยังไง
โอ้ยน่ากินอยู่นะ ลองชิมน้ำ
ที่เราจะมาชิมดูว่าจะอร่อยแค่ไหน ชิมน้ำก่อนนะ มาใหม่ๆร้อนต้องเป่าก่อนครับจะลวกคอ
เป็นไงคะ
จี๊ดจ๊าดเลยอ่ะรสชาติได้หมดเลย
ได้เลยใช่ไหมคะแล้วดูเน้อกุ้งในจาน
อร่อยมากืเนื้อกุ้งใสเด้งๆเลย แต่ผมยังไม่กล้ากินนะต้องเป่าก่อนเพราะว่าร้อน
อุ้ย ร้อนร้อน
อุ้ยเด้งเลยอ่ะเนื้อกุ้ง
เขาแบบอันนี้เนาะแช่
แสดงว่าเขาทำเป็นอ่ะเขามีวิธีของเขาเนี่ยเห็นไหมดูความใสของเนื้อกุ้ง
เขาทำเป็นใช่ สดไหม
สุด
ได้
อร่อยอร่อย ใครผ่านมาเชิญนะครับ
300โอเคไหม
ก็ ไม่แพง
ไม่แพงหรอกนะกุ้งหลายตัวอยู่นะแล้วก็กุ้งตัวใหญ่
ก็ต้องมีตังค์จริงๆต้องมีตังค์อันดับแรกครับ
ต้องมีตังค์
ผ่านมาเชิญนะครับลองชิมดูบรรยากาศดีรสชาติดี
เอ้ย 350เป็น 300 ไม่เป็นไร ครัวอะไรนะครัวน้ำตก เด้งสดใหม่
ของสดอร่อย
เดี๋ยวเขาเดินกลับมาพี่ปูก็ให้เขาไป โอเค ยกนิ้วยกนิ้ว เยี่ยมค่ะ
ยอดครับ
ครัวน้ำตก มวกเหล็ก
ครัวน้ำตกมวกเหล็ก
สระบุรี
กินเที่ยวง่ายๆสไตล์ปูธนนท์
search ใน Google ก็เจอค่ะ
ให้ ความรักของลูกสมหวัง ชีวิตผ่านมาเคยพัง กลับมามีศักดิ์มีสี วันเดือนเลื่อน